ช่วงสังคมดีเริ่มที่ครอบครัว ที่เห็นอยู่นี้เป็นขนมบ้าจ่างเจที่น้องอิงและเพื่อนๆมาช่วยกันทำที่มูลนิธิฉือจี้ไต้หวันประเทศไทยครับแต่น้องๆไม่ได้ทำทานกันเองหรอกนะครับเขาช่วยกันทำเพื่อนำไปจำหน่ายและนำเงินที่ได้มาไว้ดูแลผู้สูงอายุครับ
ก็รู้สึกดีมากครับสำหรับการได้ช่วยสังคมในครั้งนี้เพราะว่ามูลนิธิพุทธฉือจี้ทำบะจ่างเพื่อที่จะไปขายแล้วก็นำเงินนี้ไปช่วยเหลือผู้สูงอายุทำให้เรานั้นสุขกายแล้วก็สุขใจด้วยกับการทำบะจ่างที่นี่ครับ
เด็กกลุ่มนี้มาช่วยงานที่นี่เป็นการแสดงออกทางจิตใจที่เป็นผู้ให้และการเสียสละที่สังคมไทยกำลังต้องการนะคะ
น้องอิงเป็นเด็กต่างจังหวัดที่มาอยู่กรุงเทพเพื่อที่จะเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยก็เป็นเกษตรกรอยู่ในภาคอีสาน ตัวเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีจิตใจดี แล้วก็ใช้เวลาว่างช่วยเหลือสังคม คือเขาได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดีมาจากครอบครัว ในการที่จะมีน้ำใจหรือว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่น
อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้รู้จักการช่วยเหลือผู้อื่นในสังคมให้มากขึ้นเริ่มต้นจากการทำสิ่งดีๆเพื่อที่ให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นครับ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านชุมชนโรงเรียนสถาบันการศึกษาต่างๆสามารถส่งเรื่องราวของเด็กที่ได้ช่วยเหลือสังคมมาตามที่อยู่นี้หากได้รับคัดเลือกก็จะได้ถ่ายทอดเรื่องราวครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาไปสู่สังคมที่ดีพร้อมของที่ระลึกอีกด้วยนะครับ สารรักสนับสนุนสถาบันครอบครัวจาก เอ ไอ เอส